สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชอักทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรามาติดตามครับผม
นะ
คุณดูผมโค้ชแอคดูหัวโค้ชแอค
เข้ากับธีมไงเออ
เฮ้ย วันนี้วันอะไร Boxing Day Boxing Day เนี่ยมันคือเฉลิมอ่าเทศกาลเฉลิมฉลองแบบแกะของขวัญของทางเมืองนอกใช่ไหมบ็อก
โอ้โห
เออ
คริสต์มาส
ใช่ นี่ตรงธีมเลย
ปีเตอร์โบ๊ทหมองเลย
นะครับ อ่ะ โอเค นะ ก็แน่นอนครับ วันศุกร์แบบนี้นะ ช่วง Boxing Day หรรษาครับ
ครับ
การปรีวิวความพร้อมครับของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะ ในสุดสัปดาห์นี้ก็มีเกมคู่ใหญ่ๆเนี่ยครบเลยนะครับ มีคู่เดียวที่ เอ่อ มีสองคู่ในสัปดาห์นี้ที่โดนเลื่อนการแข่งขันนะ ก็คือ
อืม
ลิเวอร์พูลกับลีดส์ยูไนเต็ด แล้วก็วูฟแฮมตันกับวัตฟอร์ดแต่ว่าคู่อื่นเนี่ยก็ยังคงเตะกันตามปกติ
ครับ
เดี๋ยวเรามาฟันธงแล้วก็มาดูความพร้อมกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อน นี่น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ อย่าลืมเติมความสดชื่นด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับ
ครับ ขอคำว่า Boxing Day
Boxing Day นี่
ครับผมแล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยด้วยครับ กับ K-Pass เอาใจแฟนเกมกาบรีน่านะครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษสุดคุ้ม สำหรับลูกค้าที่เติมเกมบนเติมเกม ดอท คอม แล้วก็เลือกจ่ายด้วย K-Pass รับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีขั้นต่ำไม่จำกัดสิทธิ์ใช้ได้ทุกเกมด้วย จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สำหรับใครที่ยังไม่มี K-Pass ก็ดาวน์โหลดเพื่อสมัครใช้งานแล้วก็เปิดบัญชีธนาคารได้เลยโดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ครบถ้วนครับ จ่ายค่าโทรศัพท์ ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าน้ำ ค่าไฟ ผ่านทาง K-Pass ได้โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปสาขา อย่าลืมโหลดมาใช้งานกันนะครับ
ครับ
ไปดูโปรแกรมกันก่อนครับว่าใครเจอกับใครบ้างครับในสัปดาห์ที่
อืม
สิบเก้า ของฤดูกาลพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็วันอาทิตย์ครับจะเตะพร้อมกันเนี่ยเกือบครบทุกคู่เลย อย่างที่บอกไปมี สอง คู่ที่เลื่อนการแข่งขันก็คือลิเวอร์พูลกับลีดส์ยูไนเต็ดแล้วก็วูฟแฮมตันและวัตฟอร์ดนะครับ ก็เจอกับเรื่องของผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จริงๆเนี่ยเจอกันทุกทีมแหละ
ครับ
แต่ สอง คู่นี้ทางพรีเมียร์ลีกเขามองว่าหนักที่สุดก็เลยเลื่อนออกไป ส่วนคู่ที่เหลือครับ เวลา สี่ทุ่มเบอร์ลี่พบกับเอฟเวอร์ตัน แมนซิตี้เจอเลสเตอร์ นอริชเจออาร์เซนอล สเปอร์พบกับคริสตัลพาเลซ เวสต์แฮมเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็คู่ดึกเที่ยงคืนครึ่งครับ แอสตันวิลล่าพบกับเชลซี แล้วก็ตีสามนะครับ ไบรตันจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ด ส่วนวันจันทร์ครับมีคู่เดียวก็คือนิว อ่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลนั่นเองครับ
ครับไปเริ่มกันที่บิ๊กแมตช์ของสัปดาห์นี้กันก่อนเลยนะครับแมนซิตี้จะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับซิตี้ก็จะเล่นในบ้านนะครับเอติฮัดนะฮะสถิติการเจอกันซีซั่นนี้เจอกันไปแล้วสองเกมใน
ครับ
Community Shield เนี่ยเลสเตอร์ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าเกมเล็กแรกในลีกเนี่ยเป็นซิตี้ชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับผลงานของทัพเรือใบสีฟ้าครับนัดล่าสุดก็ถล่มนิวคาสเซิลมาแบบเละเทะเลยครับสี่ประตูต่อศูนย์ทำให้ชนะรวดในเกมลีกมาแปดเกมติดต่อกันและในบ้านเนี่ยเก็บคลีนชีทแปดจากสิบเกมหลังสุดด้วยสภาพทีมของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับตัวเจ็บก็ยังเป็นหน้าเดิมๆครับพวกเฟรันตอเรสที่ไม่รู้จะได้ใส่เสื้อซิตี้อีกหรือเปล่าเพราะว่ากำลังจะไปบาร์เซโลนานะครับแล้วก็มีคลายวอลเกอร์ที่ต้องรอเช็คความฟิตส่วนเบนจามินเมนดี้อันนี้ก็ยาวๆครับดูทรงแล้วไม่น่าจะกลับมาเล่นฟุตบอลได้แล้วนะครับมีเรื่องคดีความ
อืม อืม
ฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ครับนัดล่าสุดในฟุตบอลถ้วยนะแพ้ลิเวอร์พูลในการโดนจุดโทษมาทำให้ห้าเกมหลังสุดทุกรายการชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นสภาพทีมของกุนซือเบรนแดน โรเจอร์สมีปัญหาเยอะพอสมควรครับติดโควิดสามคนก็คือฟิลิปเบนโควิชแดเนียลอามาตี้แล้วก็แฮมซาชาวดรี ส่วนตัวเจ็บเพียบครับไม่ว่าจะเป็นริคาโดเปเรราเจมี่วาร์ดี้คากราโซยุนชูสามคนนี้เช็คฟิตหน่อยนะครับเช่นเดียวกับจอห์นนี่อีแวนส์ทิโมธีกาสตานแล้วก็ฮาวิบาร์นส์ก็ต้องเช็คความฟิตทั้งหมดนะครับในขณะที่คนที่เจ็บยาวอยู่ก่อนแล้วก็คือเจมส์จัสตินกับเวสลีย์โฟฟาน่าเรียกว่าขาดเยอะทีเดียวครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้
อือฮึ
มาดูรายชื่อที่คาดกันหน่อยครับ จากเว็บไซต์ WhoScored เชื่อว่าซิตี้จะมาในแผน สี่ สาม สาม นะครับเอเดซอนเฝ้าเสากองหลังมีซินเชนโกลาปอกดีอาร์สแล้วก็กันเซโลกองกลางเป็นโรดี้กุนโดกันเควินเดอบรอยแล้วก็ตัวรุกเป็นราฮีมสเตอร์ลิงนะฮะแบร์นาโดซิลวาแล้วก็ริยาดมาเรสส่วนเลสเตอร์ครับ ห้า สี่ หนึ่ง ครับแคสเปอร์ชไมเคิลเฝ้าเสากองหลังเนี่ยมีเอ็นดีดีเวสเตอร์การ์ดเบอร์ทรานโทมัสแล้วก็อัลไบรตัน กองกลางสี่ตัวยัดมามีแมดดิสันตีเลอมันดูสปิรี่ฮอลแล้วก็ลุคแมนนะครับส่วนกองหน้าใช้เป็นแพสสันดาก้าถ้าเกิดว่าเจมี่วาร์ดี้ฟิตไม่ทันนะครับ
อืม
ผมฟันธงก่อนแล้วกัน
ครับ
ผมว่าไม่น่ารอดว่ะผมว่า
เริ่มเลย
คือเลสเตอร์ตัวขาดเยอะเกินไปนะครับตัวแบบผมนับรวมดูแล้วเกือบเกือบสิบคนเลยนะที่จะลงสนามไม่ได้แล้วก็ผลงานพักหลังก็ยังไม่ได้ถึงกับดีมากนะครับส่วนซิตี้เนี่ยบอลลีกคัพกลางสัปดาห์ไม่ได้เตะด้วยสภาพร่างกายเนี่ยคือแบบฟิตแบบเน้นๆเอาใครลงก็ได้ฟอร์มการเล่นก็ดีกว่าชนะมาแปดนัดรวดแล้วอะ
อืม
ผมว่าซิตี้ มีโอกาสถึงขั้นถล่มได้นะนัดนี้ผมให้ สามศูนย์
อืม
อืม
ครับ ก็จริงๆในเกมกับลิเวอร์พูลอ่ะ เลสเตอร์ทำได้ดีนะเกมฟุตบอลถ้วย แต่ก็อย่างว่าครับท้ายที่สุดนี่โดนตีเสมอแล้วก็แพ้ในการดวลจุดโทษ ผมว่าน่าจะเสีย
ครับ
ขวัญกำลังใจไปพอสมควร แล้วก็มาเจอกับซิตี้ที่ขุมกำลังแบบโอ้โห
อืม
full team มากอ่ะเราเราพูดถึงชื่อทีมอื่นเนี่ยเราเห็นนักเตะติดโควิดนักเตะมีอาการบาดเจ็บแต่กับของซิตี้เขาขาดเฟรันตอเรสกับไคลวอลเกอร์สองคนนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วส่วนตัวหลักคนอื่นๆเนี่ยโอ้โหเขาฟิตสมบูรณ์กันมากนะครับดังนั้นเทียบความพร้อมเพราะเฉพาะเพียวๆเลยเนี่ยซิตี้ดีกว่าแถมได้เล่นในบ้านอีกก็คิดเหมือนกันครับว่าน่าจะเอาชนะเลสเตอร์ได้ผมว่าเอ่อซิตี้ชนะสามประตูต่อหนึ่งครับ
ครับ อืม อืม คนแรกครับ Boxing Day
อืม คิดว่า คิดว่าเละเหมือนกันนะครับผมว่าสามลูก แต่ว่าขวัญเนี่ยก็คือเลสเตอร์อาจจะได้สักลูกนึงใช่ไหมแต่ส่วนโบ๊ทเนี่ยอาจอาจจะไม่ได้สักลูกเลย
อืม
ผมก็ว่าก้ำกึ่งอยู่ประมาณสองสกอร์นี่แหละ
อืม
ไม่หนึ่งสามก็ เออ
อืมอืม
ไม่ไม่เป็นแมนซิตี้ชนะ สามศูนย์ ก็ชนะ สามหนึ่ง เหมือนกันเลย เพราะผมก็ คือดูจากนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ย โอเคมีบางคนหายโควิดกลับมาบ้างแล้ว แต่กลับมาเนี่ยแป๊บเดียวก็เจ็บกันไปอีกคนละนิดหน่อย ก็ไม่รู้ว่าความฟิตจะทันไหม ถ้าเกิดเซนเตอร์เนี่ย อย่างคาก้าโซยันชู หรือว่าอีแวนฟิตไม่ทัน มันต้องไปใช้เป็นเซตตามที่ฮูสกอร์บอกเป็นเบอร์ทาน อ่า เวสเตอร์การ์ด เอ็นดีดีเนี่ย มันก็เหมือนคุณก็จะไปต้อง คุณก็จะเหมือนคุณเล่นตั้งรับอย่างเดียวอะ
อืม
ทีมที่เล่นตั้งรับอย่างเดียว ก็อยู่ที่ว่าจะสวนได้ดีไหมเนี่ย แต่ผมดูจากการที่เลสเตอร์เล่นล่าสุดอะ อาจจะได้สักลูกนึง อืม แต่แมนซิตี้ผมว่าบุกขึงแน่นอน ผมให้ซิตี้ สามหนึ่งแล้วกัน
ครับ โอเค ต่อเลยฮะ
มาดูกันที่คู่ต่อมานะครับนะนอริชซิตี้เจอกับอาร์เซนอลนะครับ ก็เล่นกันที่บ้านของนอริชนะครับแคโรโรสนะครับ ก็สถิติการพบกันนะครับ เลกแรกตอนต้นซีซั่นเจอกันเนี่ยอาร์เซนอลตอนนั้นชนะ หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ ขณะที่ หก เกมหลังสุดที่เคยเจอกันมาเนี่ยอาร์เซนอลไม่แพ้นอริชเลย เรียกได้ว่าสถิติค่อนข้างข่มพอสมควร นอริชเนี่ยเป็นทีมบ๊วยของตารางคะแนนนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยแพ้วิลล่ามา ศูนย์ต่อสอง ทำให้ไม่ชนะใครมา ห้า เกมติดต่อกันแล้ว สภาพทีมของคุณซือดีนสมิธครับปัญหาค่อนข้างเยอะ ก็มีพวกต้องลุ้นเช็คฟิตแก๊งที่ติดโควิดมาก่อนหน้านี้ สี่ คนนะครับ พวกเมรูนะครับ พวกโจชัวซาเกนนะครับ ลูคัสลับ แล้วก็รวมไปถึงโซลิสนะครับ ที่พวกนี้ติดโควิด แต่ความฟิตต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะ ขณะที่พวกที่เจ็บอยู่นะครับ มีคริสตอฟซิมเมอร์มานนะครับ แกนฮันรี่ แอนดู เอ่อ มีแอนดูที่เจ็บด้วยนะครับ แล้วก็มีมิลอสลาชิก้านะครับ ที่
ครับ
พลาดแน่ๆนะฮะ ส่วนโอซานคาบักกับมาทิอัสนอร์แมนเนี่ย สื่อบอกว่าอันนี้ต้องเช็คฟิตครับ เรียกได้ว่าสภาพทีมไม่ค่อยพร้อมเหมือนกันนะ มีหลายปัญหาเลย ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย เอาชนะซันเดอร์แลนด์นะครับในเกมลีกคัพนะครับ ห้าต่อหนึ่ง ครับ โอ้โห ฟอร์มยอดเยี่ยมมาก แล้วก็ทำให้โดยรวมเลยนะครับ ในทุกรายการชนะมา สี่ เกมติดต่อกันแล้ว สภาพทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้ามีติดโควิดอยู่ สาม คนครับ แต่เป็นตัวสำรองนะ มีโลกองก้า ปาโบมารี แล้วก็คารัมแชมเบอร์ส ส่วนเซอาโคลาซินักเนี่ยอันนี้เจ็บยาวนะครับ
อืม
แต่ทั้งหมดที่เราเห็นในส่วนใหญ่เป็นสำรอง ขณะที่โอบาเมยองเนี่ยก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะได้กลับมามีส่วนร่วมในเกมนี้หรือยังหลังจากมีปัญหาภายในนะฮะ เป็นแบบว่ามีปัญหาเรื่องระเบียบวินัย ส่วนโทมิยาสึเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยมาจากเกมที่เจอกับลีด อันนี้ต้องเช็คฟิตนะครับ ส่วนเมลานายหายป่วยมาแล้ว อันนี้น่าจะกลับมามีชื่อเป็นสำรองได้ มาดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่ค่าของทั้งสองทีมนะครับ ฝั่งนอริชซิตี้เนี่ยนะครับ สี่สามสาม ก็ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างสุดความสามารถแหละครับ ตัวรุกเนี่ยก็ต้องหวังพึ่งที่แคนเวลนะครับ ปุกกี้ แล้วก็พาเชต้านะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลเนี่ย สี่สองสามหนึ่ง ระบบเก่ง ตัวจริงก็ยังอยู่กันเยอะนะ แรมเดลส์ มาไว้มากาเยส แบ็คขวาโทมิยาสึอาจจะผ่านความฟิตลงได้ เทียนี่ แบ็คซ้าย คู่กลางเนี่ย กานิชชาก้ากับปาเต สามแนวรุก โอเดกาด มาติเนลลี่ ซาก้า แล้วก็หน้าเป้าลากาเซต คือถ้าเป็นเซตนี้ก็เป็นเซตที่ดีที่สุดเหมือนกันอ่ะ โอ้โห ค่อนข้างพร้อมเลยนะ อาร์เซนอล
ครับ ขอรับฟันธงก่อนเลยครับ
ฟันธงครับ จริงๆ อันเนี้ย ผมว่ามันจะมีใครสักใครที่กล้าสวน <laughs> แต่ผมคนนึงก็ไม่กล้าสวน คือตอนนี้เวลาอาร์เซนอลเขาติดเครื่องแล้ว เวลาเขาเขา run ฟอร์มได้อะเวลาเขาเจอทีมที่ควรชนะได้ เขาชนะได้ตลอดนะ อย่างที่โบ๊ทก็เคยพูดคำนี้ว่าปีนี้อาร์เซนอลพัฒนาตรงนี้
อืม ตบ
ใช่ตบเด็กได้
ตบทีมเล็กได้หมด
คือเจอทีมใหญ่อาจจะมีสะดุดก็จริง แต่ทีมเล็กไม่น่าพลาด แล้วนอริชเนี่ยนะ
อืม
โอ้โห ตั้งแต่ขึ้นพรีเมียร์ลีกมา ตั้งแต่คราวก่อนจนมาครั้งนี้ แทบจะชนะใครไม่ค่อยได้เลยอะ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าอาร์เซนอลไม่น่าพลาดในเกมลักษณะนี้
<chuckles>
นอริชยังดูแบบ ยังดูเป็นทีมที่ดูทรงแล้วน่าจะตกชั้นสูง ผมให้อาร์เซนอลบุกชนะ สองศูนย์ เลย เก็บ clean sheet แบบ
สกอร์เดียวกัน ผมว่าผมให้สกอร์นี้เหมือนกันครับ คือปัญหาของ Norwich City ฤดูกาลนี้ก็คือผมว่าตัวรุกมันขาดความแพรวๆอ่ะ ไอ้เรื่องของมิดฟิลด์ต่างๆมันก็ยังโอเคนะ แต่มันต้องยอมรับครับว่าการเสียเอมี่บูเอนเดียไปอ่ะ มัน มันทำให้ขาดตัวแบกเกมรุก ไม่ว่าจะเป็นคนทำเกมตรงกลางหรือว่าด้านข้างก็ตาม ซึ่งมันเลยทำให้กองหน้าอย่างติมูปุกกี้อ่ะไม่ฮอตเท่าที่ควรจะเป็น ผมใช้คำแบบนี้มากกว่า
ใช่
บวกกับการที่กองหลังก็โอ้โหอภิมหายวบเลยครับ หลวมจนไม่รู้จะหลวมยังไง ดินสมิธเข้ามาคุมช่วงแรกๆเหมือนจะดีขึ้นนิดนึง แต่ว่าพักหลังมา ด้วยตัวนักเตะมันได้แค่นี้ แล้วก็มีตัวเจ็บเยอะด้วยอ่ะ
จริง
มันก็เข็นต่อไม่ไหวครับ ส่วนอาร์เซนอลตอนนี้ก็สภาพร่างกายเข้าขั้นว่าเกือบจะสมบูรณ์ แล้วก็แก๊งโฟคิดก็ยังผลงานร้อนแรงอยู่ มีตัวเก๋าอย่างโอบาเมยองที่อาจจะหลุดไปคนนึงเพราะมีปัญหาพฤติกรรม แต่ก็ได้ลากาเซตมาทดแทนในช่วงนี้ สองศูนย์ เหมือนกัน อาร์เซนอล
อืม น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางเดี๋ยวเรือแตกนะครับ
<chuckles>
คิดว่าเหมือนกันแต่ผมว่าผมขอลดสกอร์เอามายากหน่อยเพราะว่าผมคิดว่านอริชอาจจะตั้งรับนะอาจจะไม่อยากไม่อยาก
อืม
อืม
แพ้นะก็คือเอาเกมรับเข้าสู้ผมว่าอาร์เซนอลชนะได้
วิ่งสู้ฟัดนะ
ลูกเดียวนะผมให้ลูกหนึ่งแล้วกัน หนึ่งศูนย์
ก็
อืม
หรือไม่ก็อาจจะอาจจะ
เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
สองหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ
อืม
อ่ะไปดูคู่ต่อไปครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับคริสตัลพาเลซครับผมก็เกมนี้เนี่ยจะเล่นกันที่บ้านของสเปอร์นะ ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับสถิติการพบกันในเลกแรกช่วงต้นซีซั่นครับโอ้โหเป็นพาเลซที่ชนะสเปอร์นะครับ สามศูนย์ ภาพรวมสี่เกมหลังสุดครับก็ชนะหนึ่งแล้วก็เสมอกันไปสองนัดสเปอร์ผลงานล่าสุดก็ทำได้ยอดเยี่ยมครับชนะเวสต์แฮมมา สองต่อหนึ่ง ในเกมลีกครับส่วนเกมลีกเสมอกับลิเวอร์พูลเนี่ย สองต่อสอง สภาพทีมของคอนเต้สมบูรณ์ขึ้นเยอะครับแก๊งโควิดเนี่ยหายกลับมาครบแล้วเหลือเพียงแค่คนที่เจ็บอยู่ก็คือคริสเตียนโรเมโรกับไรอันเซสเซยง ฝั่งของพาเลสครับล่าสุดนี่เสมอซาแธมป์ตัน สองสอง นะก็ทำให้หกเกมหลังสุดชนะแค่เกมเดียวครับสภาพทีมของกุนซือวิเอร่าครับก็จะพลาดใช้งานนาธานเฟอร์กูสันที่ยังบาดเจ็บอยู่ส่วนเจมส์แม็กอาเธอร์ครับก็ต้องรอเช็คความฟิตว่าจะทันหรือเปล่า
อืม
ไปดู line up กันครับของวูสกอร์ครับฝั่งสเปอร์
อืม
สามสี่สาม ครับผู้รักษาประตูอูโกโยลิสกองหลังครับมีซานเชสไดเออร์แล้วก็เดวิสนะครับส่วนตรงกลางครับเอเมซงโรยาวกับเรกิลอนครับวิงแบ็กขวาซ้ายแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นสกิปกับฮอยแบกแล้วก็แนวรุกครับโซฮงมินแฮร์รี่เคนแล้วก็มูล่าส่วนฝั่งของพาเลสตัวหลักๆนะก็อยู่กันเกือบครบหมดครับนะแนวรุกก็ ซาฮาอายิวแล้วก็เอดูอาร์ตนะแล้วก็พวกตัวทำเกมครับกันดักเกอร์นะฮิวช์ เอ่อคูยาเต้พวกนี้ก็อยู่กันนะครับ อ่ะฟันธงเลย เอาผมแล้วกันนะคือผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ย
อืมอืมก่อนก่อนเลย
สภาพจิตใจผู้เล่นสเปอร์ดีขึ้นแล้วก็เหมือนกับมีความเข้าใจในแท็กติกของคอนเต้มากขึ้นผลงานก็กระเตื้องขึ้นตามลำดับ นะครับแล้วก็ฝั่งของพาเลตเองเนี่ยไม่ได้ดีขนาดนั้นยิ่งในช่วงหลังๆเนี่ยก็ฟอร์มแผ่วลงไปผมว่านัดนี้เล่นในบ้านสเปอร์น่าจะชนะได้แล้วก็เหมือนกับเอ่อเหมือนตัวแปรของพวกเขาอย่างแฮร์รี่เคนก็เริ่มเริ่มกลับมามีทรงแล้วนะกลับกลับมาทำประตูได้แล้วนะครับผมว่าสเปอร์น่าจะชนะได้ เอ่อ สองหนึ่งนะเสียสักลูกหนึ่ง
ผมก็ว่าสเปอร์ชนะได้ครับ คือฤดูกาลนี้ผมดูคริสตัลพาเลซบ่อยนะ เพราะว่าตามดูฟอร์มเจ้าหนูคอนเนอร์กาลาเกอร์ที่ยืมมาจากเชลซี คริสตัลพาเลซผมก็ยังยืนยันคอนเซปต์เดิมครับ ผีเข้าผีออก ถ้าวันไหนผีเข้านะ สู้ทีมใหญ่ดีเลย อาร์เซนอลก็ก็เคยเจอมาแล้วลิเวอร์พูลก็เคยเจอปัญหา
ชนะแมนซิตี้
เออซิตี้นี่ก็เคยตบมาแล้วเหมือนกันถูกไหมครับ วันไหนผีเข้านะ
เออ
แต่ถ้าวันไหนผีออก พาเลซจะเล่นแบบเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมาครับ เท่าที่ผมดูการเล่นของพวกเขา เพราะฉะนั้นมันคาดการณ์ยาก ดังนั้นถ้าเกิดจะเลือกเชื่อใจใคร ผมยังเชื่อใจความเสถียรของสเปอร์ที่กับคอนเต้ทีมมันดีขึ้นจริงๆอ่ะ คิดว่าน่าจะเอาชนะได้ แต่ไม่มั่นใจสกอร์อาจจะไม่ไม่ สองหนึ่ง ก็ สองศูนย์ ประมาณนี้ แต่ชนะได้ครับ ไม่ไม่น่าจะขาดมาก
อืม
แต่ไม่น่าจะมีปัญหากับสามแต้ม
ก็คิดเห็นเหมือนกับทั้งขวัญแล้วก็ปีเตอร์โบ๊ทเลย เอาเป็นว่าผมขอสั้นๆเลยว่าชนะ แต่ก็คิดว่าไม่ใช่สกอร์ที่น่าจะขาด เพราะดูทรงแล้วพาเลซก็มีความเคี่ยว แต่เชื่อในความเคี่ยวของคอนเต้มากกว่า ก็เป็น
อืม
ให้เป็นสเปอร์ชนะ สองหนึ่ง แล้วกัน
ครับผม โอเค
ครับ
มาดูแอสตันวิลล่าครับ เจอกับเชลซีนะครับ ก็วิลล่าจะเล่นในบ้านเล่นในบ้านตัวเองนะครับ วิลล่าพาร์คสถิติเจอกันมาซีซั่นนี้พบกันมาแล้ว สอง เกม ในบอลถ้วยลีกครับ เป็นเชลซีชนะจุดโทษนะครับ ส่วนเกมลีกเนี่ยที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีชนะไป สามศูนย์ วิลล่าผลงานนัดล่าสุดนะครับ ชนะนอริชมา สองศูนย์ ทำให้ หก เกมหลังสุดเนี่ยชนะ สี่ เสมอ สอง โอ้ ผลงานดีทีเดียวนะครับ สภาพทีมของกุนซือสตีเวนเจอราร์ดครับ มีผู้เล่นติดโควิดก่อนหน้านี้คาดว่าจะเป็นพวกอันวาเอลกาซี่ มอร์แกนแซนสัน แล้วก็มีคีแนนเดวิส รวมไปถึงเจสเตีย ผู้รักษาประตู ยังต้องรอดูกันต่อครับว่าจะฟิตทันไหม ส่วนแบกตองตาโอเร่ เลออนไบยี่ นากัมบ้า พวกนี้ยังบาดเจ็บอยู่นะครับ ข่าวดี แอชลียังมีลุ้นกลับมาฟิตลงสนามได้ ด้านเชลซีครับ ผลงานสองนัดหลังสุดเนี่ยก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดในบอลถ้วยมา สองศูนย์ ส่วนเกมลีกเสมอวูฟแฮมตันมา ศูนย์ต่อศูนย์ ทำให้ถ้าเกิดนับรวมเฉพาะเกมลีกอย่างเดียวนะครับ
อืม
เสมอเกมลีกมาสองนัดติดต่อกันแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีเสมอเอเวอร์ตันไป
อืม
สภาพทีมของกุนซือโทมัสทูเคิลครับ ต้องลุ้นว่าแข้งที่ติดโควิดจะเป็นยังไงบ้าง คือล่าสุดเนี่ยลูกากู โอดอยนะครับ แล้วก็คริสเซนเซนพวกนี้กลับมากันแล้วนะครับ ลูกากูกับโอดอยหายจากโควิด ส่วนคริสเซนเซนหายเจ็บแต่คนที่ยังไม่ confirm ว่าหายโควิดหรือยัง
อืม
และน่าจะพลาดเกมนี้ก็มีพวกแวร์เนอร์ ไคฮาแวสพวกนี้ เบนชิเวลยังเจ็บหัวเข่า ลอฟตัสชีก อันนี้ก็ยังไม่น่าจะลงเล่นได้ ส่วนฮาคิมซีเยกต้องรอเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ากลางสัปดาห์ก็ได้พักมา
อื้อฮือ
ไปดูรายชื่อที่คาดหน่อยครับ ของเชลซีกับแอสตันวิลล่านะครับ เชลซีน่าจะมาในระบบเดิมครับ ก็คือ โอ้ ทาง ทางฮูสกอร์ให้เปลี่ยนนะ ฮูสกอร์ให้เปลี่ยนเป็น สามห้าสอง นะครับประตูเมนดี้
อืม
กองหลังเป็นซิลวา ชาโลบา รูดิเกอร์ กองกลางมีจอร์จินโย โควาซิต กองเต้เลยครับ แล้วก็วิงขวาริสเจม วิงซ้ายอลอนโซ ส่วนคู่หน้าเขาวางเป็นเมสันเมาส์หน้าต่ำ คริสเตียนพูลิซิตหน้าเป้า อืม อันนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันกับ line up ที่จัดมา เพราะว่าจริงๆเนี่ย ถ้าฮาคิมซีเยกผ่านความฟิตลงเล่นได้ ผมว่าซีเยกก็มีโอกาสได้ลงเป็นตัวรุกร่วมกับเมาส์กับพูลิซิต รวมไปถึงลูกากูด้วยครับ ถ้าลูกากูกลับมาซ้อมหลังหายโควิดแล้วร่างกายฟิตทันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ของเชลซีมันจัดแล้วก็วิเคราะห์ตัวรุกยากนิดนึง
ครับ
เพราะว่ามัน
อา
มันเจ็บกันไปเยอะ แล้วมันก็เพิ่งกลับมามันยังวิเคราะห์เรื่องนี้ยาก ส่วนวิลล่าครับ สี่สามสาม ครับ มาร์ติเนสเฝ้าเสา กองหลังมีทาร์เก็ต มิง คอนซา แคช กองกลางมีดักลาส ลุยส์ มีจอห์นแม็กกิน แล้วก็แรมซี่นะครับ ส่วนตัวรุกมียัง วัตกิน แล้วก็บูเอนเดีย
อะก่อน
ผมฟันธงก่อนแล้วกัน
ก่อนจะฟันธงขอ ขอนิดนึง ปีเตอร์โบ๊ท
อืมครับ
เมื่อกี้ตรงผมขออภัยปีเตอร์โบ๊ท แล้วก็ขออภัย อ่า คุณผู้ชมด้วย พอดีผมเขียนในสคริปต์อะว่า อ่า แอสตันวิลล่าเนี่ย ชนะ สี่ เสมอ สอง ใช่ไหม แต่จริงๆมันเป็นชนะ
ครับ
สี่ แพ้ สอง ผมเขียนผิด
อ่า มีแพ้
อ่า มันเป็นแพ้ แพ้ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้
ซิตี้
อ่า
อ่า
ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วย
โอเค ครับผม เอ่อ โอ้ เหนื่อย <laughs> นัดที่แล้วที่เจอวูฟที่ฟันธงกัน ผมก็ฟันไว้ศูนย์ศูนย์ แล้วมันก็ศูนย์ศูนย์จริงๆ <laughs> เพราะมันขาดเยอะเหลือเกินนะครับของเชลซี คนนี้ผมใช้คำว่าสภาพทีมก็ยังไม่ได้ดีนะ แต่ของวิลล่าก็ไม่ดีเหมือนกัน ก็ถือว่าไม่ ไม่ได้หนีกันเยอะ
อืม
แล้วก็ถ้าลูกากูกับโอดอยสามารถลงได้ มันก็น่าจะพอช่วยเหลืออะไรได้บ้าง อืม ผมว่าผมก็ยังคิดว่ามีโอกาสออก ศูนย์ศูนย์ นะ หรือถ้าเกิดจะเฉือนเชลซีก็เฉือนเต็มที่ลูกเดียวอ่ะ
ศูนย์ศูนย์เหรอ?
อาจจะ ศูนย์ศูนย์ หรือไม่ก็เฉือน หนึ่งศูนย์ อ่ะ ผมไม่มั่นใจสองสกอร์นี้ เอางี้แล้วกัน ถ้าลูกากูลงไม่ได้ และกองหน้าไม่มีอ่ะ ผมว่า ศูนย์ศูนย์ เพราะผมมองว่าตอนนี้กองกลางเชลซีกลับมากันครบแล้ว ถ้ากองกลางอยู่กันครบ
อืม
ส่วนใหญ่เกมรับจะเสียประตูยาก เพราะว่าก็คลีนชีตมาสองนัดเหมือนกัน ถ้ากองกลางอยู่ครบ
อืม
ส่วนวิลล่าเป็นทีมที่ไม่ได้ยิงเยอะ แต่ยิงคม นี่คือสไตล์ของสตีเวนเจอราร์ด ผมว่าถ้าเกิดเชลซีตัวรุกไม่ดีเพียงพอ อาจจะแบ่ง แบ่งแต้มกันไปแบบ no score แต่ถ้าเกิดพวกลูกากู โอดอย คริสเซนเซน พวกเนี้ย ถ้ามันสามารถลงได้หมด อาจจะมีลุ้นเบียดๆแล้วกัน ผมวัดกันที่ตรงลูกากูแล้วกันนะ ไม่ศูนย์ศูนย์ก็หนึ่งศูนย์
อืมคิดว่าไม่น่าจะสะดุดยาวมั้งสำหรับเชลซี
สาธุ
เออนะครับคือโอเคมันยากแน่นอนนะครับการบุกไปเยือนแอสตันวิลล่านะในบ้านแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงนะเรื่องของตัวกุนซือแต่ผมว่า
อืม ครับ
ด้วยคือปัญหาที่เชลซีกำลังเผชิญอยู่โอเคว่ามันก็หนักแหละว่าการขาดตัวเลือกเอ่อในในทีมไปหลายคนเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าถ้าเกิดทุกคนเล่นอยู่ในฟอร์มของตัวเองนะดูจากการจัดทัพถ้าเอาวัดกันตาม line up เนี่ยเชลซีก็ยังดูดีกว่านะแต่มันจะไม่ใช่งานง่ายครับอาจจะแบบเหนื่อยแล้วไปเฉือนช่วงท้ายเกมนะผมให้เชลซีชนะ
อืม
หนึ่งศูนย์
อืม ส่วนผม ผมคิดว่าด้วยมันมันอย่างที่โบ๊ทบอกมันยังมีหลายจุดที่อาจจะต้องลุ้นว่าคนนี้จะฟิตไม่ฟิตหรือบางคนอาจจะมีชื่อบนมานั่งสำรองได้แต่แน่นอนว่าสภาพทีมเชลซีก็ค่อนข้างไม่พร้อมส่วนฝั่งวิลล่าเนี่ยผมดูฟอร์มของเจอราร์ดมาหลายนัดอยู่เหมือนกันเกมที่แพ้ไปสองเกมอะแพ้เกมใหญ่อะแพ้แบบแพ้แบบเฉือนทั้งสองนัดเลยแล้วแล้วแล้วโดยเฉพาะยิ่งเกมที่เล่นในวิลล่าพาร์คเนี่ยแพ้แมนซิตี้
อืม
หนึ่งสอง เนี่ยแพ้แบบเกือบตีเสมอได้ด้วยแบบแบบมีโอกาสยิงจ่อๆเอเดอร์ซอนเซฟอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลค่อนข้างเสียประตูยากสิ่งที่เจอราร์ดเข้ามาทำให้ทีมดีขึ้นหนึ่งเลยเสียประตูยากขึ้นสองบอลเล่นกันแบบมีสปิริตมีอะไรมากขึ้นตรงเนี้ยผมว่าน่ากลัวบวกกับเชล
ครับ
อืม
ซีที่สภาพทีมไม่พร้อมเนี่ยผมผมมองว่ามันมีหน้าที่อาจจะออกเสมอได้สูงแต่ผมก็
อืม
ผมผมอาจจะไม่ได้มองว่า ศูนย์ศูนย์ ผมอาจจะมองว่ามีประตูทั้งคู่
อืม
เชลซียิงได้แอสตันวิลล่ายิงได้อาจจะ
อือฮึ
หนึ่งหนึ่ง เล่นในบ้านวิลล่าด้วยผมให้เบื้องต้น หนึ่งหนึ่ง ก่อนแล้วกันแล้วก็พูดถึงคนหนึ่งที่ฟอร์มโดดเด่นมากในช่วงช่วงหลังๆเนี่ยเจ้าหนูจาคอบแรมซี่เนี่ยอันนี้ต้องจับตาดูให้ดีคือเป็นเป็นเล่นในทั้งปีกเล่นในทั้งมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยมิดฟิลด์ก็เล่นได้แกแบบตัวใหญ่แต่เลี้ยงบอลคล่องตัวนี้ต้องต้องจับตาดูให้ดีฮะนัดล่าสุดยิงด้วยใส่นอริชซิตี้
ครับ อืม ครับ โอเค
อ่ะมาปิดท้ายกันที่คู่ของ นิวคาสเซิล ยูไนเต็ด นะครับเจอกับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับก็เล่นกันที่บ้านของ นิวคาสเซิล เซนต์เจมส์พาร์คนะครับสถิติการพบกันเนี่ยแมนยูนะครับชนะในเกมเลกแรกของซีซั่นที่เจอกันเนี่ย สี่หนึ่ง ยิงเละเทะเลยนะครับแล้วก็ชนะในช่วงหลังเนี่ยมาสี่เกมรวดแล้วด้วยเรียกเรียกได้ว่าสถิติข่มนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยนัดล่าสุดนะครับก็ไปพ่ายแมนซิตี้มาเละครับ ศูนย์สี่ ทำให้แพ้มาสามเกมติดต่อกันนะครับสภาพทีมของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยพลาดใช้งานไอแซคเฮเดนนะครับสะสมใบเหลืองครบห้าใบนะครับแล้วก็โดนโทษแบนไปนะส่วนฮาเวียร์มากินโยนะครับเอมิลคลาฟเป็นไข้ก่อนเกมอันนี้ก็ต้องดูความฟิตครับรวมไปถึงจอนโจเชลวี่อันนี้ก็ดูความฟิตเช่นกันมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยขณะที่คนที่เจ็บแล้วลงไม่ได้แน่ๆสามคนคือเฟเดริโกเฟร์นันเดสจามารูอิสนะครับที่เหมือนเจ็บเป็น
อืม ครับ
hamstring แล้วก็พอดัมเมดก็ยังบาดเจ็บอยู่ฝั่งแมนยูไนเต็ดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยโอ้แข่งเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเลยครับแล้วก็พักเบรกโควิดมาเพราะว่ามีทีมในทีมมีคนติดโควิดเยอะนะครับไอ้นัดล่าสุดเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยชนะนอริชไป หนึ่งศูนย์ นะครับฟอร์มโดยรวมเนี่ยไม่แพ้ใครมาหกเกมติดต่อกันในทุกรายการฟอร์มค่อนข้างใช้ได้เลยนะช่วงหลังสภาพทีมของกุนซือราฟรังนิกนะครับหลังจากได้เบรกโควิดมาเนี่ยตอนแรกตัวเจ็บตัวติดโควิดเพียบตอนนี้เหมือนหายกันมาเกือบหมดเลยนะครับแล้วก็
อือฮึ อืม
จะมีเพียงแค่คนเดียวคือปอป็อกบาที่ไม่น่าจะมีชื่อในเกมนี้ได้คนอื่นพร้อมกันหมดอันนี้ถือว่าสภาพทีมแมนยูใช้คำว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ
ครับ ข่าวดี อืม
อืม
ทีนี้มาดูสิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับนะขอเอาฝั่งแมนยูก่อนแล้วกันนะครับเล่นระบบนี่เหมือนเหมือนเหมือนดาบเลยป่ะนะครับ สี่สองสองสอง นะครับเป็นแท่งขึ้นไปนะ
<chuckles> สี่สองสอง
เด เค อาร์ เฝ้าเสานะครับ แล้วก็เตเลสนะครับ แบ็กซ้าย ดาโร่แบ็กขวานะครับ คู่เซนเตอร์ตรงกลางเนี่ยเป็นแม็กควายกับลินเดเลฟนะครับ แสดงว่าวารานอาจจะคือหายเจ็บแล้วล่ะ แต่อาจจะยังไม่ฟิตหรือเปล่า อันนี้ต้องดูเรื่องนี้ ส่วนคู่กลางครับ เฟร็ดแม็กโทมิเน่ครับ แล้วก็ตัวรุกหลังกองหน้าสองคนเนี่ยเป็นแฟร์นันส์กับซานเชส อ่ะ ซานโชขออภัย แล้วก็คู่หน้าเนี่ยเป็นโรนัลโดกับแรดฟอร์ด ก็จะเป็นระบบเก่งที่ช่วงหลังเนี่ย ราฟ รังนิกใช้ติดต่อกันมานัดสองนัดแล้วนะครับ ฝั่ง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด นะครับ ก็อาจจะเล่นระบบที่ถนัดเนี่ยแหละครับ สี่ห้าหนึ่ง นะครับ ตัวหน้าเนี่ยใช้เป็นวิลสันครับ ปีกสองข้าง อเมรอน แซงแม็กซิแมงนะ เอาไว้เล่นเกมโต้นะ แล้วก็สามตัวรุกตรงกลางเนี่ย สามกองกลางเนี่ยเป็นเชลวี่ ลองสตาฟ แล้วก็โจลิงตันนะครับ ส่วนสี่แนวรับครับ ริชชี่ ลาเซเลส อ่า ซาชา นะครับ แล้วก็เมอร์ฟี่ ส่วนผู้รักษาประตูเป็นดูราฟกา นะ ฟันธงครับ
อืม
โอ้โห นิวคาสเซิลนี่
คนแรกก่อนเลยครับ
อืม นิวคาสเซิลนี่ เขาก็พยายามนะ ผมเห็นถึงความพยายาม เห็นถึงอย่างก่อนเกมเนี้ย มักจะเห็นภาพแบบรวมกอดคอกัน พยายามจะแบบสร้างสปิริต ผมว่าสปิริตเขา
อืม
เขายังดีนะ พวกเขาสู้เพื่อจะอยากจะหนีอยู่รอดให้ได้ และได้เล่นในบ้านด้วย ผมว่าวันเนี้ยสิ่งที่จะเห็นคือคึกแน่ๆ สำหรับนิวคาสเซิล แต่พอกลับมาพูดถึงเรื่องคุณภาพอ่ะ เราก็ยังรู้สึกว่าคุณภาพผู้เล่นของนิวคาสเซิลอ่ะ ถ้าเทียบกับแมนยูเนี่ย มัน มันค่อนข้างต่างอ่ะ ผมมองว่าไอ้ลูกวิ่งสู้ฟัดวันนี้อาจจะทำให้พอรับมือกับแมนยูได้อยู่บ้างแหละ แต่ท้ายที่สุดแพ้เรื่องคุณภาพ เจดโดเนี่ยนะ
อือฮึ
ถ้าแบบว่าพี่โดเนี่ยนะ เจดโดของเราเนี่ย
เจโด
ถ้าเกิดโดนตั้งรับลึกๆเนี่ยนะ ผมว่าเดี๋ยวแกก็จะยิงให้สักลูกหนึ่งอ่ะ มี มีแกแน่ๆลูกหนึ่ง ผมว่าเอางี้เบื้องต้น ผมให้ สองศูนย์ แล้วกัน ผมว่าแมนยูอาจจะชนะ สองศูนย์
อืม ส่วนผม ผมมองว่า ด้วย ด้วยฟอร์ม ด้วยสภาพทีม แมนยูดูดีกว่า แต่ผมว่าอาจจะเฉือนว่ะ อาจจะแบบหืดจับ
อืม
อืมอืมอืมเป็นไปได้
สองหนึ่ง
เป็นไปได้
ผมมองตรงที่ว่า มองตรงที่ว่ามันขาดไปแบบสองอาทิตย์เต็มๆเลยอ่ะ มันอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ
อืมอืมอืม
ความคุ้นเคยกับจังหวะ แต่เรื่องของความสด
อืม
ความกระหาย ความอยากวิ่งเนี่ย อันนี้แมนยูได้อยู่แล้ว ผมว่าถ้าไปเยือนทีมอื่นที่ไม่ใช่นิวคาสเซิลน่ะ กับแมนยูที่หายไปนานเนี่ย มีโอกาสสะดุดเลยนะ แต่พอมันเป็นนิวคาสเซิลที่พักหลังเหมือนกับปิดประตูชนะอะ มีแต่เสมอกับแพ้อย่างเดียวอ่ะ
อืม
ผมว่าหยุดยาก ผมว่าท้ายที่สุดด้วยคุณภาพของแมนยูจะเอาตัวรอดได้ สองหนึ่ง
คู่นี้ผมว่ายิงกันเยอะผมว่าเกมเปิดมากนะคือคือด้วยเซนส์ของผมเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้นิวคาสเซิลอาจจะนำไปก่อนแต่ว่าแมนยูกลับมาชนะได้เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นแบบตามลางสังหรณ์ผมหรือเปล่านะครับผมให้จบสกอร์เนี่ยนะจบเกมเนี่ยสกอร์แมนยูชนะสามประตูต่อสองครับคิดว่าน่าจะยิงกันเยอะ
อืม ครับ ถล่มห้าลูกอะนะ เออ ถล่มทลาย
เออยิงกันแบบห้าลูกเลยนะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะส่วนลิเวอร์พูลกับลีดส์ฟันธงหน่อยไหมโค้ชแม็ก
ไม่ได้เตะครับ
ถ้าเตะกันเนี่ยใครจะชนะ
คือถ้าเตะกันเนี่ย อ่ะถ้ามันเตะกันจริงๆ
ลิเวอร์พูล
ก็ต้องฟันธงว่าลิเวอร์พูล เพราะว่าลีดนี่คือ ต่อให้ ต่อให้ไม่ไอ้ล่าสุดที่เลื่อน เพราะว่ามันมีติดโควิดเพิ่มอีกห้าใช่ไหม แต่ก่อนติดโควิดมันก็มีคนที่ไม่พร้อมลงเล่นไปสิบคนแล้วอ่ะ
อืม
อืมๆ
คือโคตรหนักอ่ะ
เออ
ก็ถึง
ครับ
ครับก็เดี๋ยว
ได้โดน ถึงได้โดนมาต่อเนื่องกี่นัดแล้วอ่ะลีดอ่ะ เจอแมนซิตี้เจ็ดศูนย์
หลายนัดละ
เจอนู่นนี่นั่นถล่ม
อืม
อาร์เซนอลก็ถล่ม คือสู้ใครไม่ได้เลยอะลีดช่วงหลังอ่ะ
ใช่
อืม
ตัวเจ็บเยอะจัด
ก็เดี๋ยวรอ confirm อีกทีนึงนะว่าจะเตะกันวันไหนนะครับ
ครับ
คู่ที่ถูกเลื่อนการแข่งขันไปนะ
ครับ
อ่ะ นี่คือทั้งหมดครับของเจาะประเด็นปรีวิววันนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe กันเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วย น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างครับ คอบอลคอช้างคอเดียวกัน แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยนะครับ
จัดไป
กับแอป K-Pass ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับ สุดคุ้มสำหรับลูกค้าที่เติมเกมบนเว็บไซต์เติมเกม ดอท คอม แล้วก็จ่ายด้วย K-Pass
ครับ
รับโบนัสไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีขั้นต่ำด้วยไม่จำกัดสิทธิ์นะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ใครยังไม่มี K-Pass ดาวน์โหลด สมัครใช้งานเปิดบัญชีธนาคารได้เลยครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วย ทำธุรกรรมทางการเงินได้ครบถ้วนนะครับ ก็อย่าลืมโหลดมาใช้งานกันนะครับ
ครับ
ครับ
โอเค วันนี้เราสามคนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนนะครับ กลับมาเจอกับรายการได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์ เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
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 บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ